โอ๊ยหิวข้าวหิวข้าวจังเลยโอ้เบื่อก็เบื่อหิวก็หิวฉันคิดถึงตุ๊กตาหมีที่บ้านมากเลยอ่ะเราติดอยู่ที่นี่มานานมากแล้วนะตั้งวันหนึ่งแน่ฉันอยากกลับบ้านไปเอาตุ๊กตาหมีมาก่อนแล้วว่าที่นี่มันไม่มีร้านขายของเล่นมั้งหรอ
เบื่อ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  ไม่รู้ว่าเบื่อจังเลยไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะปาฮอทดอกใส่เธอดีกว่า
ไม่ฉันเก็บแล้ว
โอ้ย
<laughs>
อืมอืม
เฮ้ยแต่ว่า
โดนแน่โดนแน่
จริงๆแล้วอ่ะ ikea ใหญ่ขนาดเนี้ยมันต้องมีโซนขายของเล่นดีแต่ว่าโซนมันน้อยมากเลยอ่ะเฮ้ย
หึ
ปังหรือว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะเปิดร้านขายของเล่นแข่งกับ
อะไร
ikea ดี
เออน่าสนใจนะเอาจริงๆอ่ะ
เออเพราะว่าข้างหลังเธอฉันก็เห็นเพนกวินอยู่ตัวนึงมีปลาฉลามด้วยของเล่นที่เนี่ยเยอะมากเลยนะแต่ว่าเขาวางแบบกระจัดกระจายอ่ะยังไม่มีที่ไหนเนี่ยทำแบบร้านของเล่นเป็นชิ้นเป็นอันเลยฉันเลยคิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ
ทำอะไร
ร้านของเล่นแบบเป็นชิ้นเป็นอันไงล่ะก่อนที่เราจะไปทำร้านของเล่นกันนั้นฉันมีอะไรดีๆมาบอกด้วยแหละ
อะไรอ่ะ
ไปดูเลย และนี่นะคะก็คือทีวีเครื่องใหม่ของ Jubjang นั่นเองคือเราก็เป็นสาวแบบชาว gamer เนาะคือ Jubjang เองก็มีความใฝ่ฝันนะคะว่าอยากจะมีทีวีดีๆสักเครื่องหนึ่งเอาไว้เล่นเกมบ้างก็เลยจัดเจ้านี้มาเลยค่ะนี่ก็คือ LG OLED 65C1 นั่นเองค่ะวู้ฮู้ รอบนี้นะคะจัดมาแบบ 65 นิ้วเลยแบบจัดเต็มเลยนะคะแล้วเครื่องนี้เนี่ยเขามีดีเยอะมากๆเลยเพราะว่า LG OLED มอบความดำสนิทสีสันสมจริงไม่ว่าจะเล่นเกมนานขนาดไหนก็สบายตานะคะกับเทคโนโลยี Eye Comfort Display นั่นเองค่ะแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยว Jubjang จะพาไปดูกันว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมีดีอะไรอีกเยอะมากๆเลยไปดูกันสำหรับจอ LG OLED ก็จะเป็นจอถนอมสายตาแสงสีฟ้าต่ำ Fast Response ตอบสนองได้รวดเร็วที่สุดและอัตรา refresh ภาพอยู่ที่ 120 Hz รองรับเทคโนโลยีการ์ดจอระดับสูง G-Sync จากบริษัท NVIDIA และ FreeSync จาก AMD ให้ช่วงชิงชัยชนะได้แบบ Real Time พร้อมช่องต่อ HDMI 2.1 ล่าสุด แสดงภาพลื่นไหลสมจริงไม่มีสะดุด มีฟังก์ชัน Game Optimizer รวมการตั้งค่าเฉพาะสำหรับชาว gamer อย่างเราด้วยนะคะสำหรับ LG OLED 65C1 นี้นะคะก็จะเป็นการรวมการตั้งค่าเฉพาะสำหรับการเล่นเกมไว้ในที่เดียวเลยนะคะเพื่อส่งมอบประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีที่สุดค่ะ Be the Game Changer LG OLED TV เปิดมิติใหม่แห่งการเล่นเกมสำหรับชาว gamer ทุกๆคนเลยซึ่งเขานะคะมาพร้อมกับ Eye Comfort Display นะคะจอถนอมสายตาสามารถเล่นเกมได้แบบยาวนานเพื่อนๆที่เล่นเกมเนี่ยก็สามารถรับชมได้แบบสบายตาแบบนี้เลยนะคะเป็นไง
อื ม
ฉันบอกแล้วไงว่าของของฉันเนี่ยดีมากกับ LG OLED 65C1 ที่แบบใหญ่มากแล้วก็ดูดีสุดๆเลยแหละเธอถ้ายังไม่มีต้องรีบไปหาซื้อรู้ปะ
โอโอเคโอเคฉันจะรีบไปหาซื้อละกันแต่ว่า ถ้าวันนี้เราจะสร้างจริงๆอ่ะเฮ้ยเราใช้ทีวีเธออะมาเป็นตัวโฆษณาดีไหม
เออได้ คนแถวนี้เนี่ยจะได้เห็นเพราะว่าทีวีอะโดดเด่นมากแล้วก็ภาพสวยคมชัดมากๆเลยด้วย ก่อนอื่นเลยเนี่ยฉันต้องหา location ในการทำร้านของเล่นของฉันก่อน ซึ่งฉันมองว่าตรง
นี่เหรอ
อุ๊ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โอ้ก็ฉันคิดว่าใช้ได้เลยนะ
สวยนะนี่ เออทำตรงเนี้ยแหละเธอคิดว่าไงอะ
อืมฉันว่าถ้าตีผนังขึ้นมาหน่อยเนี่ยน่าจะสวยเลยแหละเป็นร้านของเล่นที่ perfect ที่สุด
โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอเลือกธีมสีแล้วกันนะร้านของเล่นน่ะฉันมองว่าควรสีสันสดใสนิดนึงแต่สดใสมากไปก็ไม่ได้นะ ฉันว่าตัวร้านเนี่ยจะทำเป็นสีน้ำเงิน ส่วนหลังคาจะทำเป็นสีแดงกับสีเหลืองดีไหม
อ๋อได้นะหลังคาแดง
เธออยู่ใช่ไหมล่ะฉันรู้
บ้าน่ะมามามาเดี๋ยวฉันเสกให้แล้วกันเพราะว่าตั้งแต่เรารู้จักการเสกผนังเนี่ยเราก็มีผนังที่สวยงามกันตลอดเลยเนาะ
โอเค ใช่
สีเนี้ยเป็นไง
ว้า ว โอเคเอาสีเนี้ยแหละ เยี่ยมกูดคือตรงข้างหน้าเนี่ยด้วยความที่มันมีกำแพงอยู่แล้วอะฉันเลยคิดว่าฉันจะตีผนังออกมานิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวฉันจะวางของโชว์เธอคิดว่าไงบ้าง
เอาเยอะไหม เออได้นะ
ดูดีปะ
เฮ้ยสวย เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
เออ มามามาเดี๋ยวเรารีบสร้างผนังกันดีกว่าเพราะว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยที่นี่มันก็จะไม่ปลอดภัยนะดีที่ว่าตอนแรกที่ไฟมันปิดไปอะมันเป็นแค่แบบคืนเริ่มต้นน่ะ พวก ikea อาจจะยังมองไม่เห็นพวกเรา
เออใช่ใช่งั้นส่วนหลังคาเนี่ยเธอจะเอาเป็นแบบขึ้นไปสูงสูงไหมมันจะได้ดูโปร่งโปร่ง
ได้นะขอเป็นสีแดงกับสีเหลืองอะ
เดี๋ยวฉันทำให้ได้เลยเอาหลังคาสีแดงกับสีเหลือง
งั้นเธอเป็นคนสร้างหลังคาแล้วกันเดี๋ยวฉันจะสร้างผนังข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปหาของมาวางก่อนเพราะฉันคิดว่าฉันต้องทำเป็นตู้โชว์ของเล่นน่ะแล้วก็ของเล่นที่โดดเด่นของร้านเราเนี่ยมาวางขายไว้ข้างหน้ามันจะได้ดูแบบเด่นๆหน่อยพร้อมกับทีวีจอยักษ์ที่มีคุณภาพที่สูงฉันได้ตู้มาอันนึงอะแต่ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่า
ไหนอะ
กำลังวิ่งอยู่ฉันออกมาไกลมากเลยอะหุยหลังคาสวยนะนี่
เป็นไงเด่นสง่าไหม
เออทำดีทำดี อุ้ย ฉันว่านะเราต้องรีบสร้างล่ะปางเพราะว่าถ้าเราไม่รีบสร้างเนี่ยเราตายแน่
อ๋อ ฉันยังไม่อยากตายฉันอยากจะเป็นพ่อค้าขายของเล่นก่อน
ดีนะที่ ikea เนี่ยมันยังไม่มาเพราะว่ามันยังเป็นวันแรกๆอยู่เลยอะฉันว่าเดี๋ยวฉันจะไปหาขอ่งเล่นแถวๆนี้ก่อนเธอรีบสร้างหลังคาเข้าไปล่ะ
ใช ได้ได้ได้ใกล้เสร็จแล้วล่ะเหลือแค่สองแผ่นฉันก็สร้างเสร็จแล้ว
เฮ้ยฉันจะกวินเพนกวิน
เพนกวิน
ใช่เราจะเป็นกวินมาขายหน้าร้าน
ขายสดหรือว่าขายแบบไหนอะ
เป็นตุ๊กตาขายสดอะไรล่ะ เธอจะฆ่ามันเหรอ
ฉันก็นึกว่าเธอจะแบบอ๋อกินมันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กินมันน่ารักอย่างนี้ใครจะไปกินมันลงโห สวยอะ ถึงมันจะไม่เท่ากันก็เถอะ
แต่ตรงนี้มันยังโปร่งอยู่เอ้ยมันสวยมันสวยมองให้เป็นศิลปะ
วันนี้มันมืดมากแล้วว่ะ เดี๋ยวเราหาที่นอนข้างบนหลังคานี้กันก่อนดีกว่า ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ตื่นมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
เพราะตอนนี้ฉันแบบ <gasps> เฮ้ยง่วงแล้วอะปอง
เออขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมานอนกันเถอะ
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นมานอนกันดีกว่า ข้างบนเนี่ย ikea ไม่น่าจะตามมาได้ ฝันดีนะ
ฝันดี
เออ เช้าแล้ว
โอ๊ยทำไมเช้าเร็วจัง
โห ก็เธอนอนอุตุอ่ะ เธอนอนเป็นคนขี้เกียจอ่ะ โห ตอนกลางคืนฉันว่าฉันก็ทำสวยนะนี่ แต่พอกลางวันเนี่ย อุ้ย ดูดีกว่าเดิมอีกอะ เธอมาดูดิ นี่คือตู้โชว์เพนกวินของเรา เอ้า เอ้า ปัง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs>
ไหนอะไหน
มาดูหน้าร้านดีนี่
เฮ้ยน้องโดนอัดก๊อปปี้
น่ารักอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งเราจะโชว์เป็นน้องหลาม
ว้าว
สวยปะ
สวยถ้าติดไฟเนี่ย perfect เลยอะ
เอ ตอนนี้เนี่ยร้านของเราก็เหมือนจะเสร็จไปได้สักนิดนึงแล้วนะ เหมือนพวกพนักงาน ikea อาจจะเข้ามาไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวฉันจะลองปิดหน้าร้านดูอีกนิดนึงดีกว่า เพราะว่าตู้โชว์เราก็ทำเสร็จแล้วล่ะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ลองปิดดูนะเออฉันต้องรีบเก็บอันนี้ก่อนนะอือหือหือเดี๋ยวพี่แจงมาเห็นเอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้เธอจะมาแย่งฉันเล่นรถเบอร์เกอร์เหรอ
เฮ้ย งั้นเราขายรถเบอร์เกอร์ด้วย น่ารัก
อ่าแต่ว่ามันมีน้อยนะเธอจะทำพังซะก่อนล่ะ
ฉันไม่ทำพังหรอก โห ของแบบนี้ใครจะไปทำพังอะ ฉันก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย มันไม่ใช่แค่ของเล่นอย่างเดียวนะ ร้านเราอะจะเป็นที่รู้จักได้ เราก็ต้อง อุ๊ย
ทำป้ายไหม
ฉันหิว ฉันขายรถเบอร์เกอร์ก่อน นี่เราจะวางไว้ตรงนี้ อี น่ารักชะมัดเลยอะ ร้านของเราเนี่ยนอกจากจะมีของเล่นแล้วนะ ฉันว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการโปรโมทร้าน ฉันจะต้องไปหาทีวีดีๆสักตัวหนึ่ง เฮ้ย นี่ไงฉันเจอแล้ว
ไว
เนี่ยแหละ LG OLED 65C1 ที่แสงสีเสียงคมชัดแล้วก็สวยมากๆเลยอะ เหมาะกับร้านหรูๆของฉันแน่นอน เดี๋ยวฉันจะเอากลับไปติดที่ร้านนะ นี่
โอ้โหแค่เนี้ยการโปรโมทร้านของเรานี่ก็โอ้โหคมชัด
ใช่ อื้อหือ เนี่ยแหละความสมบูรณ์แบบของร้านเราจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน งั้นขั้นตอนต่อไปอ่ะ ฉันมองว่าเดี๋ยวฉันน่ะจะต้องออกไปหาดูของเล่นก่อนนะว่าของเล่นเราเนี่ยจะขายตรงไหนได้บ้าง แล้วก็จะมีอะไรให้เราพอมาตั้งร้านขายได้บ้างอ่ะ
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเธอจะกลับมาดูหลังคาให้ฉันด้วยนะว่ามันโอเคไหม
ได้
2 hours later.
สร้างร้านมาตั้งนาน เหลืออีกแค่ชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคน เราก็จะทำร้านของเล่นเสร็จแล้วนะ โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลย
เฮ้ยแจฉันไม่ไหวแล้วนะถ้าจะให้ทำมากกว่านี้ฉันจะน่าเป็นของเล่นแล้วนะ
เฮ้ยแต่เราก็ชอบนะมันเป็นร้านที่โอ้โฮตั้งแต่เราสร้างมาเนี่ยฉันประทับใจร้านนี้มากเลยนะอุ๊ย
อืมเอาไว้ไหนดีอ่ะ
พอเราเริ่มจะเปิดร้านพนักงานก็เข้ามาแล้วอะดูดิ โอ้โฮพนักงานเต็มเลย
ฉันไปวางไว้หลังคาดีกว่า
ได้ๆๆไปไว้บนหลังคาก็ได้อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาดูร้านสักรอบหนึ่งนะคะก็คือข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีตู้กระจกโชว์ตัวเด่นๆของทางร้านเรานั่นก็คือน้องเพนกวินกับอีกอันหนึ่งก็คือน้องหลามมาโชว์อยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยส่วนข้างในร้านเดินเข้ามาเนี่ยคุณก็จะพบกับของเล่นมากมายตรงกลางนี้นะคะจะเป็นโต๊ะที่เราสามารถเอาของเล่นมาเล่นด้วยกันได้จะมีทั้งเบาะใหญ่ที่เป็นของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีเบาะเล็กของเด็กด้วย ทางด้านนี้นะคะก็จะมีตุ๊กตาต้องสาปที่เป็นตัวสีดำหรือว่าตุ๊กตาวูดูนั่นเองส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นหมีตัวเล็กที่เล็กใหญ่ก็ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไรนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่คิดเงินของเราใครซื้อของเล่นตรงไหนเนี่ยก็มาคิดเงินตรงนี้ก่อนออกจากร้านนะคะทุกคน
อืม โอ้โหสวยอ่ะชอบ
ใช่ แล้วก็จะมีรถแฮมเบอร์เกอร์ มีตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาของ Roblox ด้วยหลายๆคนก็คงคุ้นเคยใช่ไหมคะเกม Roblox อะใครๆก็เล่นกันน่ะ
โอ้ยทางนี้อ่ะมีเต็มเลยอ่ะ
ใช่เป็นตุ๊กตา Roblox ทั้งนั้นเลย
เนี่ยได้ตัวสีชมพูตัวเนี้ย
โอ้น่ารักเนาะน่ารักทุกตัวเลยอะฉันคิดว่านะเดี๋ยวฉันจะเอาตุ๊กตา Roblox ตัวใหญ่ๆอะมาวางไว้ข้างหน้าร้านหลายๆคนเนี่ยมาเห็นจะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยแหละคือร้านขายของเล่นนั่นเอง
อ๋อได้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 เดี๋ยวฉันดูก่อนนะ
นี่มีตัวใหญ่ด้วยกำลังยืนเลยอะโอ้โฮตัว Roblox อะแล้วก็มีบล็อก Minecraft ด้วยนะเนี่ยตรงนี้จะเป็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่นะคะที่นุ่มนิ่มมากๆแล้วก็จะมีน้องฉลามด้วยพร้อมกับเพนกวินแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลูกโบว์ลิ่งด้วยนะคะ
อันนี้เหรอ
เออตัวนี้ก็ได้นะวางไว้ตรงนี้ดีไหม
ดีดีดีน่ารัก อ่าน่ารักชะมัดเลย
โอ้เนี่ยแหละร้านขายของเล่นของพวกเรา ในที่สุดเนี่ยพวกเราก็ทำร้านขายของเล่นเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันภูมิใจในร้านของฉันมากเลยอะอุ๊ย
อุ้ย
เธอว่าจะมีลูกค้าเข้ามาไหม
ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวฉันลองไปเดินดูแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะ
เออได้ดิถ้าตอนเช้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็พร้อมจะเปิดร้านแล้วนะคะ แต่ว่าน้องปางดูเหมือนว่าจะไปหาลูกค้า
อืมอืมอืมอื
โอ้โฮ
มอืมลูกค้า
เสียงลั่นเลยนะ มัง ปางลูกค้าจะพังร้านเราแล้วปาง โอ้โฮเดินขึ้นไปบนหลังคาด้วย
เออ ฉันแอบอยู่ฉันก็บอกแล้วไงว่าลูกค้าเขาสนใจอ่ะลูกเล็กเด็กแดงในนี้ไม่มีของเล่นเล่นแล้วเพราะเราเอามาหมดแล้วเนี่ย
คือ อีกแล้วเหรอฉันเปิดร้านอะไรก็สนใจร้านฉันไปทั้งหมดเลยอะลูกค้าใจเย็นๆนะคะฉันบอกเลยนะว่าร้านเราเด่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่เลยจอทีวี LG OLED 65C1 ของฉันดึงดูดลูกค้าได้ดีมากๆเลยแหละ
อ๋อใช่ฉันเห็นแล้วเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจสีสันสวยงาม
ใช่ เฮ้ยถ้าอย่างงั้นเนี่ยวันนี้เราปิดร้านก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวตอนเช้ามาเนี่ยเราค่อยเปิดร้านแล้วก็เริ่มขายกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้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  อรุณสวัสดิ์
โอ้ เช้าแล้ว
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์โอ้โฮ ลูกค้าเต็มร้านเลยอะกำลังรอเปิดอยู่ใช่ไหมคะคุณลูกค้า ตอนนี้เนี่ยทางร้านเราเนี่ยเปิดแล้วนะคะ
เปิดประตูเลย
ถ้าคุณลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาที่ร้านเราได้ทันทีเลยนะ
เออร้านคุณของเล่นเยอะมากเลยครับแล้วก็ชื่อเสียงดังมากๆด้วยแถวนี้เนี่ยมีแต่คนพูดกันว่าถ้าอยากจะมาร้านของเล่นต้องมาร้านที่นี่เท่านั้น
ใช่ค่ะ สามารถซื้อไปได้เลยนะคะ ขายไม่แพงด้วยค่ะ
เออพี่แจง
ว่าไง
พนักงานเต็มร้านเลยอ่ะเขามาดูของเล่นเต็มไปหมดเลย
ฮะ จริงเหรอ
เออฉันชอบอันนี้จังเลยอะแต่ฉันจะซื้อไปให้ลูกของฉันนะแต่จอทีวีเนี่ยโอ้โหมันดึงดูดฉันจริงๆเลยฉันอยากจะไปดูมันใกล้ๆจังเลยอะ
อ๋อ คุณลูกค้าคะเลือกของได้แต่ว่าพยายามอย่าไปเหยียบร้านของเรานะคะ เหยียบร้านของเราเดี๋ยวของเล่นเราเสียหายคุณลูกค้าต้องซื้อนะคะงั้นเอาเป็นว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยแจงกับน้องปางก็คงจะต้องไปขายของให้ลูกค้าก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครชอบร้านของเล่นของพวกเราเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ Jubjang แล้วก็น้องปรางกันด้วยนะคะ ส่วนครั้งนี้พวกเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า และก่อนจะไปนั้นอย่าลืมนะคะ ของดีๆเนี่ยเราต้องมีกับ LG OLED 65C1 นะคะทุกคน และสำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้โหดูดิลูกค้าขึ้นไปบนจอทีวีกันเต็มเลยอะ
เออ เนี่ยเขาไปแย่งหมีกันด้วยอ่ะโอ้ยอยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะใจเย็นๆคุณลูกค้า ของเรามีเยอะมากพอค่ะ เดี๋ยวฉันไปหาให้อีกนะคะโอ้ยปัง
เออ
เออ เมื่อกี้ฉันสะดุ้งนายนี่มากกว่าหน้าพนักงานอีก